ผมเล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก แล้วทีเนี้ยมันก็มีบาดเจ็บแต่ด้วยความบาดเจ็บของเราตอนนั้นคือเราไม่มีตังค์รักษา เราก็เลยปล่อยเวลาล่วงเลยมาเป็น10 กว่าปีพอปล่อยเวลาล่วงเลยมาแล้วกลายเป็นพังผืดมันเกาะ ทีนี้วันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราไม่มีงาน เพราะว่าเรารับงานมาตรงนี้ครับไม่ได้ไปร้องเพลงก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไปรักษาดีกว่า พอไปรักษาเสร็จปั๊บเขาก็ต้องมีการแบบดูดเอาเลือดนะครับ ทำเป็นน้ำมันไขข้อใหม่เปลี่ยนใหม่เพราะว่าอันเก่ามันเสื่อมไปแล้ว ไม่คิดว่ามันจะเจ็บขนาดนี้เพราะว่าต้องใช้เข็มแทงกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มันสร้างกล้ามเนื้อใหม่ครับ ซวยเลยก็เป็นลำบากเพื่อนเลยครับทีแรกก็ดื้อๆหน่อย แต่พอมาเจออย่างเงี้ยก็เข้าใจครับ
อาการมันหนักขนาดไหนถึงแบบวันนี้ต้องไปรักษาแล้วอะไรเงี้ยก่อนนะ
ก่อนหน้านั้นคือถ้าใครติดตามผมเล่นกีฬาจะสังเกตว่าทำไมก้องว่าจะไม่ชอบเตะไซด์ก้อย
เนาะ
ไซก้อย
ใส่ก้อย
ไซด์ก้อยคือทำไมชอบทำไมไม่เตะไปตรงๆมันทำขาตรงไม่ได้เข่าผมมันได้แค่ทางตรง มันเหมือนบังคับให้เตะถ้าจะไปต้องเตะไซด์ก้อยแล้วเตะออกข้างอะครับ ทีเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไหนๆก็ว่างแล้ววันนี้กลางคืนไม่มีร้องเพลงเพราะว่ามางานนี้มาดูหนังไปรักษาดีกว่า คงอย่างง่าย
แสดงว่ามันเป็นอุปสรรคต่อเรามาตลอดเลย
ๆมาตลอดเลยครับเจ็บออดๆแอดๆมาโดยตลอดแต่ว่าเราคิดว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ผัดวันประกันพรุ่งแต่ว่าวันนี้ก็เลยนัดกับทางคุณหมอไว้ก็เลยได้มารักษา
หมอบอกว่าต้องกี่วันครับ
คุณหมอบอกว่า
หมอว่ามีอาทิตย์หนึ่งครับแต่ว่าพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตนะก็แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตก้องเบิ้ลก็เลย ก็ฝากขอโทษ
นั่งร้องได้ไหมนั่งร้องมันมีอะไร
นั่ง ร้องได้แต่ผมว่าผมจะยืน
อ๋อ
เพราะว่าให้เกียรติแฟนๆหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดื้อเหมือนเดิมเต้นโน่นนี่นั่นเหมือนเดิมอะครับ
จะสามารถยืนได้จริงระยะยาวได้นานแค่ไหนอะเวลาโชว์
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมว่าถ้าไปนอน กลางคืนน่าจะดีขึ้นแต่เมื่อกี้ไอ้ซึมๆเนี่ยเมายาพาราครับเพราะเขาให้ทานยาอื่นไม่ได้ยาแก้อักเสบก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อกลายเป็นว่าที่ทำมาก็คือล้มเหลว
อ๋อ
กลัว
ก็เลยได้แค่ยาพารา
กลัวเตะบอลไม่ได้ไหมคะพอไปผ่า
ใช่ใช่กลัวด้วยกำลังคิดแยงๆเนี่ยเพราะว่าจริงๆอ่ะที่จะไปรักษาเพราะว่าจะมีเตะไอดอลลีก
อ่า
29 เมษายนนี้ที่สนามบีจี
แล้วจะหายทันใช่ไหม
ไม่น่า ไม่รู้อ่ะมันเป็นมันที่เข่า
เออ
พอทำเสร็จอ่ะเขาเอาเจลเย็นแล้วก็เอาร้อนๆนะครับมาประคบมันก็รู้สึกดีขึ้นแต่รู้เลยว่า นี้หนักเพราะว่าจะใช้เข็มนะครับแทงกล้ามเนื้อ เพื่อสลายผังผืด ครับ
คุณหมอบอกว่าจะหายขาดไหมคะ
ไม่ขาดครับ แต่ก็จะทุเลาขึ้น ก็ลุ้นเหมือนกันครับแต่จริงก็คงไม่หนักมากแต่เราไม่รู้อะเนาะอาการของร่างกายเนาะไม่รู้มันจะไปเวไหนครับ
จริงๆคุณหมอมีห้ามอะไรเป็นพิเศษไหมคือห้ามเด็ดขาดเลยอ่า
ห้ามใช้เข่า
จริงๆตอนนี้เขาก็งดกิจกรรมนะครับงดกิจกรรมที่ผาดโผนนะครับ ซึ่ง
เราทำได้ไหม
<laughs> เราต้องงดนะครับ
เราทำได้ไหม
งดไม่ดื้อเนาะ
ไม่ดื้อเนาะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อฟัง
เมียไม่ว่านะ
ไม่ว่าครับ
อ๋อ
เมียกับหมอกลัวใครกว่ากัน
เมียครับ
เออ
เมียห้ามไหม
เมียบอกว่าสู้ๆนะ
เออ
เออสู้กับอะไร
สู้กับอะไร
สู้ๆกับโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ
อ๋อ
มันตั้งแต่อายุ 16 ปีแล้วครับถ้าใครติดตามสัมภาษณ์ผมอ่ะผมเคยเป็นนักฟุตบอลแล้ววันหนึ่งคิดว่าจะเอาดีทางฟุตบอลแต่ว่าพอร่างกายมันบาดเจ็บเขาให้ไปผ่าตัดแต่ใช้เงินเยอะ ก็เลยไม่รักษาเลยปล่อยให้ธรรมชาติมันรักษาสุดท้ายธรรมชาติมันสู้ไม่ไหวพอเอ็กซเรย์ดูมันมีช่องว่างของกล้ามเนื้อที่มันฉีกไปแล้วครับ
ไม่รับ รู้สึกไหมว่าอายุแค่นี้ทำไมอะไรมันหมดอายุเร็วจัง
โอ้แต่จริงๆใช้มันเปลืองมากนะครับใช้มันเปลืองแล้วก็ทุกวันนี้คนก็เฉลี่ยอายุก็60เอง
เราก็ใช้มาเยอะ
ไม่มีใครถึงร้อยเลยร้อยถึงร้อยอายุ100 ปียากมากครับ
ที่จำเป็นต้องยกเลิกงานอะไรไหมคะ
ก็หวังว่าจะ
ไม่เสียดายตังค์ <laughs> ลูกเยอะลูกเยอะมากน้องๆที่เป็นเด็กกำพร้าเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าส่งต่อเสร็จปั๊บแล้วก็จบเลยเราต้องเลี้ยงต่อว่าเขาต้องเรียนหนังสือเขาต้องกินข้าวยังไงแต่ทีเนี้ย มันโชคดีนะไม่รู้อาชีพอะไรที่มันร้องเพลงแล้วได้เงินเยอะขนาดนี้มันก็เลยดูแลเด็กลูกๆได้ใช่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 
อ่ะก็เป็นแฟ
ก็อยู่สภาพนี้ไปก่อน
ใช่ใช่ครับ
นๆเป็นห่วงบอกอะไรแฟนๆหน่อยไหมคะเดินกระเพกกระเพก
โอ้ไม่ต้องห่วงครับไม่เจ็บวันนี้วันหน้าก็เจ็บ จริงๆมันแค่นั้นจริงๆเลยนะครับโชคดีแค่ไหนที่มีโอกาสได้มาเจอพวกเราแล้วก็ได้กำลังใจแต่ว่าที่ต้องขอโทษล่วงหน้าก็คือเนี่ยแฟนๆที่ภายเราในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
อ่า
ที่เคยเห็นภาพเราดื้อๆเล่นๆโดดๆอาจจะไม่ดื้ออาจจะลดสโคปลงแล้วพอไปเจอเรา มันเอ้ย
นิ่งนะ
ทำไมนิ่งไปอย่างเงี้ยครับต้องขอโทษเผื่อไว้ครับภายในหนึ่งอาทิตย์นี้
ถามถึงที่โพส
ถามเรื่องไวรัลแซวณเดชน์หน่อย
<laughs>
เออคนเอ็นดูอ่ะ
โพสแซว
ทำไมบูลลี่ตัวเองขนาดนั้นอ่ะ
เออ
อ๋อผมว่า
ไม่ละนะ
บางที ไอ้โลกโซเชียลเนี่ยมันมีเรื่องเครียดเยอะมาก
อ่า
หักมุมบ้างก็ดีแล้วเราขอเป็นคนนั้นดีกว่า คือณเดชน์นี่เขาน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับจริงๆเขาไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้แต่ทีนี้พอมันมีพอในคำพูดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเรามาสร้างสีสันในมุมนี้ดีกว่าว่า ใช่เพราะว่าความหล่อเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตมากเลย
โลกจะใจดีกับเรา
ใช่โลกจะใจดีกับเราไหมถ้าเกิดพระวันหนึ่งไปเจอก้อง ห้วยไร่อยู่บนรถเมล์แล้วเนี่ย
อ่า
ตกอับแล้วกูว่าแล้ว
แต่ถ้าเจอณเดชน์
แต่ที่จะบอกถ้าเป็นณเดชน์
ดีมากติด
ติดดิน แล้วภาพล่าสุดน้องณเดชน์ไปนอนที่สนามหญ้าใช่ไหมครับถ้าเป็นณเดชน์เนี่ยติดดินถึงที่ถ้าผมทำไอ้นี่สกปรก
อ่า อ่ะซักผ้าถึงตะกร้าซักผ้าถ้าเป็นเรา
ครับ
ถือตะกร้า
จะเป็นยังไง
ถือตะกร้าซักผ้าเป็นณเดชน์ถือตะกร้าซักผ้าให้แฟนน่ารัก
อ่า
อบอุ่นเป็นผมกลัวเมีย
อ่า อ่าแล้วคุณกลัวไหม
ครับ
ปกติอยู่บ้านซักผ้าให้ภรรยาไหมคะ
ก็แล้วแต่บางโอกาสครับ
เขาใช้ไหมเขาใช้ไหมเขาใช้หรือเขาขอ
ไม่มีป้าดูแลเป็นพี่สาวแท้ๆเราเองนะครับทำงานพวกนี้ครับ
แล้วทำอะไรให้เมียบ้างอยู่บ้าน
ก็ทำหน้าที่ผัวที่ต้องทำครับ
ไม่ได้คิดถึงเรื่อง
อันนี้คือบอกรายละเอียดไม่ได้ใช่ไหมคะพี่ก้อง
อะไรนะครับ
บอกรายละเอียดไม่ได้ใช่ไหมคะ
รายละเอียดผมว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันในแชทอยู่
ลง detail อ่ะถามถึง
อย่างเราเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าหน้าตามันเป็นเหมือนปัญหาจริงๆไหมครับพี่ก้อง
เฮ้ยจริงๆนะผมเคยทำงานคลินิกมาก่อนนะถ้าใครติดตามผมเคยทำงานคลินิกเสริมความงามมาก่อน คือหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งมันเป็นคำพูดที่ผมใช้เวลาที่โปรโมทที่จะดึงลูกค้าเข้าไปในร้านค้าเอาจริงๆนะสิ่งแรกที่เรามองกันอ่ะ มันไม่มีใครจะแบบมีมองไปแล้วก็มีสแกนว่านิสัยเป็นยังไงอ่ะ มองหน้าก่อนถ้าหน้าตาเราดูดีหรือว่ามีอะไรน่าดูสะอาดสะอ้านมันก็ได้คะแนนหนึ่งละอย่างน้อยก็มีคนเข้ามาทักทายพูดคุยด้วย แต่ถ้าสกปรกปั๊บอ่ะอย่าไปบอกว่าแหมเป็นบูลลี่เขาเขาสกปรกจิตใจเขาอาจจะดีแต่มันเหม็นนะ นะจริงๆมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงผมว่าหน้าตามีส่วนต่อการใช้ชีวิตจริงๆนะครับ
เอาจริงๆก้องห้วยไร่ก็หล่อนะ
การสมัครงานอย่างเงี้ย อะไรนะครับ
เออก็เมื่อไรก็รออยู่นะ
จริงๆก้องห้วยไร่ก็หล่อนะ
เฮ้ยเขาพูดไปอ่ะ
ปกติเราจะเห็นแต่แบบว่า
ไม่หรอก
beauty privilege อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกลุ่มผู้ชายก็มี
แปลไทยได้ไหมครับ
ได้รับอภิสิทธิ์ด้วย
อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์
อ๋อ
จากความหน้าตา
มี เรื่องจริงครับ เรื่องจริงผู้ชายผู้หญิงเนี่ยถ้าหน้าตาดีจะมีอภิสิทธิ์กว่าอ่ะยกตัวอย่างผมแม้แต่ผมเองนะเวลาแฟนๆมาแฟนมาแฟนมาปุ๊บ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 มา สายตาเราก็จะมองแบบว่าใครผ่องกว่าก็จะมีการเหลือบมองได้อภิสิทธิ์กว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แล้วแฟนที่มาดูเราหน้าเวทีเราเชื่อไหมเขาว่าเขาอาจจะมาดูเพราะความหล่อของเราก็ได้นะ
เราอาจจะคล้ายณเดชน์บางมุม
เออ
คล้ายเหรอ ผมว่ามีสิ่งนี้ผมคล้ายณเดชน์คือเพศนั่นแหละครับผมเป็นเพศชายด้วยกันแค่นั้นเอง
แล้วพี่ก็เคยเจอกับตัวไหมคะ
แต่เราอาจจะมองข้ามมากกว่าครับอาจจะมองข้ามมากกว่าส่วนมากก็แซวเป็นงานแซวแหละว่าเราหน้าตาไม่สมกับภรรยา ประมาณนั้น
รู้สึกยังไงโกรธหรือแบบ
ไม่นะไม่โกรธไม่โกรธรู้สึกว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ
หรือภูมิใจที่ฉันหาแฟนได้สวย
ภูมิใจนะภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
แต่เมียบอกว่าเราหล่อไหมคะพี่ก้อง
อะไรนะครับ
เมียบอกเราหล่อไหมคะ
แต่เมียบอกก็รอ
หล่อมาก
เมียพูดว่าไงเมียพูดว่ายังไง
เมียบอกว่าผม
<laughs> มันคืออะไรมันคืออะไรท่านี้มันคืออะไร
เขาบอกว่าหล่อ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 
อ๋อ
อาจจะหล่อที่ดูแลเขาดูแลครอบครัวเขา หล่อในการดูแลลูกเขาอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับ
หล่อที่ใจ
รับผิดชอบเขาครับไม่รับผิดชอบได้ไงครับกล้องเยอะขนาดนี้
อ่ะ
ถามเรื่องการกุศลนิดนึงได้ไหมคะพี่ก้อง
ครับ
คือเดือนนี้ค่ะทีมเราได้เท่าไหร่นะคะที่จะเอาไปบริจาคค่ะ
มันจะมี step เหมือนเดือนนี้ได้ไปร่วมบุญกับน้องกับน้องเบลล่ารานีเพราะว่าเขาจะมีการบูรณะปฏิสัง
อ่าขอ
ถอน
สังขรเจดีย์ภูเขาทอง
<laughs> ปฏิสังขรณ์เจดีย์ใช่ใช่ครับแล้วทีเนี้ย60 ปีจะมีครั้งหนึ่งทีเนี้ยมันมีตอนที่ช่วงที่ผมอะชีวิตมันดีเกิน มีช่วงหนึ่งที่ผมแอบไปบวชโดยเขาถามว่าทำไมถึงนี้ไปบวชเพราะชีวิตมันดีจนกลัวเจ้ากรรมนายเวรหมั่นไส้ ซึ่งช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันคงมีวันที่เราต้องเกษียณจริงๆเหนื่อยจริงๆทีเนี้ย ผมก็เลยไปพูดกับพระที่บวชให้ว่าอาชีพผมเป็นอาชีพเทาเทายังไงคือเป็นนักร้องที่เรียกคนเมามารวมตัวกันเขามาหาเราก็ต้องดื่มแล้วอยากจะเลิกทีเนี้ยพระท่านก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันถือว่าเราอยู่ในสงครามแล้วเอาคนจากสงครามมาออกมาได้ไหมโดยการที่เอาเงินจากพวกเขาอะไปทำบุญ
เออ อ๋อ
ก็เลยอ๋อโอเค
นี่ก็คือจุดเริ่มต้นทำบุญเยอะๆขนาดนี้
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำบุญเยอะๆในหน้าเวทีเพราะว่าเขาก็เมาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วแต่เราเอาเงินจากเขาอะบางทีเนาะนรกสวรรค์สำหรับผมมันเชื่อแต่คนที่ไม่เชื่ออยู่ดีๆเนาะกำลังจะตกนรกดีๆขึ้นมาสวรรค์ ผมทำไมถึงได้ขึ้นสวรรค์ก็อ๋อมึงดันเอาเงินไปให้ไอ้ก้อง ห้วยไร่วันนั้นนะเขาไปทำบุญ ก็เป็นได้
เป็นการรวบรวมเป็น
ความเชื่อส่วนตัวเนาะ
ความเชื่อเป็นตัวครับ
รายเดือนรายปีหรือเป็นยังไงครับ
ทุกวันเลยครับ
อืม
ทุกวันแต่ว่าอันนี้มันก้อนใหญ่หน่อยเพราะว่ามันกองละ250,000ก็เลยก็เก็บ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 ไปเรื่อยๆแล้วก็แต่ละพื้นที่อ่ะเหมือนไปเล่นต่างจังหวัดอ่ะได้เต็มที่ก็ 4-5 พันก็มีไม่ได้สูงมากแต่ถ้าเล่นในเมืองเล่นในแถวแถวกรุงเทพก็หลักหมื่นกันอย่างเงี้ยครับมันก็
มันได้อานิสงส์หรือยังคะหลังจากที่เรามองว่าอยากจะสะสมบุญเพื่อบรรเทา
หลังจากที่เรามอง
ได้ความรัก
เออ
รู้สึกว่าเวลาเจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามาในชีวิต ความรักเหล่านั้นมันแอบเข้ามาหาเราในตอนที่เราต้องการมากๆในขณะที่มีอะไรเข้ามาถาถมมาบังเอิญมันมีหนึ่งติ้งขึ้นมาเป็นข้อความที่ขอบคุณที่
เอาได้เลย
อย่างน้อยพี่ก้องก็ให้ค่าข้าวหนูวันนั้นใจมันฟูขึ้นมาลืมเรื่อง
ขออนุญาตนะครับ เมื่อตอนนี้นะครับโรงภาพยนตร์นะครับเราพร้อมนะครับถึงเวลาที่จะฉายภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วนะครับโรงภาพยนตร์ภาวลัยนะครับใครที่มีบัตรนะมีตั๋วนะครับตอนนี้เรียนเชิญนะครับขึ้นไปที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับเป็นโรงภาพยนตร์ภาวลัย
ร้ายๆเหล่านั้นก็เลย มองว่าเป็นอานิสงส์ เล่นที่ไหนอำเภออะไรก็จะให้น้องๆเด็กกำพร้า ในจังหวัดนั้นบริเวณนั้น ซึ่งหลายๆที่เขาก็จะแซวว่าเอ้า
โรงภาพยนตร์ภาวลัยที่
ไอ้ตรงนี้ขาดเหลือกว่าอยู่จังหวัดนี้แต่เราไปเล่นที่เรายกตัวอย่างเราไปเล่นที่มหาสารคาม
โรงที่ 8แล้วก็โรงที่ 10นะครับโรงที่8และโรงที่ 10นะครับขึ้นไปได้เลยนะครับ
เราก็จะมอบให้กับเด็กกำพร้ามหาสารคาม
ขออนุญาตนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับโอเคมอบปุ๊บแล้วก็เดินเลยเนาะโอเค
ที่แบบว่าเขามาขอความช่วยเหลือ
ไปเลยครับผมโอเค
ครับ
แบบว่าเราตัดสินใจยังไงเวลาเลือกเคสที่จะ
มีผมเคยโพสต์ไปบอกแล้วว่า บุญสัมพันธ์ บางคนน่ะเขาอาจจะไม่เคยทำบุญมาเลยพอมาขอจากเราเรารู้สึกเฉยกับเขามากนะจริงๆเขาเคสใหญ่เลยนะบางคนนี่ไฟไหม้บ้านเลยไฟไหม้บ้านไม่มีที่อยู่แต่พอเขามาขอเรา เราก็มีก้อนที่จะเงินทำบุญนะแต่ทำไมเรารู้สึกไม่อยากให้เขาเลยอ่ะมันมีนะครับผมเลยบอกว่าเราลองเราก็ต้องทำบุญด้วยนะไม่ใช่ว่าอยากจะขออย่างเดียว ก็เลยบอกว่าเคสในการเลือกผมเลยมองว่าอาจจะเป็นเซนส์ในความเป็นบุญสัมพันธ์
เราจะรู้สึกได้เองใช่ไหมว่าเราอยากให้คนนี้ไม่อยากให้คนนี้
รู้สึกได้เอง ครับ
เออประมาณความ
ใช่ถูกชะตาถูกชะตาครับเพราะว่าจริงๆในข้อความเฟซผมอ่ะไม่มีรับงานอะไรเลยครับมีแต่ส่งต่อความช่วยเหลือจากมือครับขอบคุณมากครับ
ถูกชะตาไหม
เยอะมากเยอะมากในข้อความคือไม่ต้องเรื่องคุยติดต่องานอ่ะมีแต่ส่งเคสมาแต่ผมรู้สึกดีนะไม่ได้รู้สึกแย่ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเขาก็ได้ระบาย และผมก็เลือกตอบเป็นบางเคสอย่างเช่นเคสแบบว่าคุณแม่ป่วยใกล้จะเสียชีวิตแล้วอยากได้ค่ารักษา เราก็บอกเขาว่าคุณแม่ไม่เสียวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเสีย หนูเก็บพลังกายพลังใจไว้ถ้าเกินก้อนเนี้ย เป็นเงินที่เอาไปใช้อย่างอื่นได้ไหมซื้อของอร่อยๆให้แม่กินแทนที่จะไปรักษาได้ไหมปล่อยให้เขาทำใจอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกเคส
คนที่เราปฏิเสธเขาเข้าใจเราไหมมีใครที่แบบโมโหโกรธเราไม่พอใจเราไหม
เข้าใจครับ ไม่มี ไม่ค่อยมีแต่
ทำความเข้าใจกับเขา
ใช่คือหน้าสื่อผมเป็นคนที่แบบดูตลกโปกฮาเหมือนไร้สาระจริงๆนะแต่ว่าหลังบ้านนี่คือมันเหมือนคนคนหนึ่งที่นั่งปรึกษาเหมือนชีวิตน้องๆอะทำไมน้องๆถึงชอบมามีปัญหาอะไรเฮ้ยเดี๋ยวพี่ก้องรับจบ จริงๆเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ มันเหมือนเราทำเรื่องไม่ดีมาเยอะมากและเรื่องไม่ดีนั้นมันมากระทบเราให้เราเห็นว่าเราควรต้องใช้ชีวิตยังไงให้น้องรู้สึกว่าไม่ใช่มาถามเราเพราะว่าเราเก่งมาถามเราเพราะเราอยู่ในสถานการณ์จริง นะครับประมาณนั้น
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อันนั้น
Welcome to Star Society.